สวัสดีครับ มาพบกับ แมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดรฟ์ นะครับ ของร้านพี่พงศ์กันตบมือหน่อยแล้ว
เย้
วันนี้วันเสาร์ที่
ที่
1 2
17
17
3 17มีคนบอกแล้ว ดีมากขอบคุณครับท่าน ของแท้ต้องนี่ของแท้ต้องลืมวันที่
ของแท้ไม่ได้
17
โอเค มาดูผู้เข้าชิงวันนี้กันก่อนนะครับ
ของแท้ตอนคนอื่นจำให้
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ โอเค ฟีฟ่าท้าอะไรครับ ท้า OD เฮ้ย เล่นอะไร
ท้าโอดีไลเทครับ
ไลเท นี่เขารักไลเทเขาเล่นไลเท
มีอยู่เด็กเดียว
เขาไม่ยอมเล่นอย่างอื่น
คอขายไม่ออก
ฮะ
มีอยู่เด็กเดียวขายไม่ออก
อ่ะ
สวัสดีครับ
ต่อไปเอ้ยหน้าใหม่ของเรานะครับ ชื่อว่าอะไร
ชื่อเวียครับ
เวียวันนี้อะไรมาเล่น
เอาสวายมาเล่นครับ
เวียเล่นไวนะครับโอเค
เออ ใช่ เออ
สวาย
สวายครับ
โอเค
มากันไว้
โอเค ลูกเต๋าอยู่ตรงกลางแล้วพร้อมแล้วก็เขย่ากันได้เลยอ้าวช่วงนี้มีคำเตือนมานิดนึงนะครับ
สนุกเลย
เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์ไม่พึงประสงค์หลายๆน้องๆหลายๆคน
เป็นเว็บมิจฉาชีพ
เป็นเว็บมิจฉาชีพเว็บพนันนะครับ ระวัง
ถอยก่อน
ดีๆอย่าไป add ไลน์
อย่าไป add ไลน์อย่าไปกดลิงก์อย่าไปอะไรนะครับ ระวังกันให้ดี
ไม่ว่าจะ คลิปของเรา
อ่า
อุ
ไม่ว่าจะคลิปของ
้ย
เริ่มก่อน
ทางร้านหรือว่าของเคเคนะครับ ตอนนี้ระบาดกันเยอะมากนะครับ
เสร็จเลย 20 กับ 3 เอาไปแล้ว
อย่าไปกดอย่าไปยุ่งนะครับ
ขอเปลี่ยนมือนะครับ
สีสวยงาม
แหมจีเล่นกับผม
อุ้ย
โอ้ยลั่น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 
ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเรื่องปากซอยมัน20 ไปใช่ไหมพี่
อาจจะมีความตื่นเต้นบ้าง โหมือสั่นเลย
เข้าชิงครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่ใช่บอกแล้ว
ชนะให้ได้นะ
โห
เขา
ไม่น่าเปลี่ยนเลย
ครั้ง คนเข้าชิงครั้งแรกนี่มักจะมีความตื่นเต้น
มือดีเหมือนของกู
<laughs> มือดีมาก
เอ้ยมือดีเหมือนจะเล่นนะ
เราก็เคยเป็น
เริ่มเลยนะ
ครับผม
โอเคจีหรือ20ทีไหมนะ
เห็นดอ call
พี่ป้าบอกตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหม
สักพักจบเทิร์นแรกเลยเพราะทังคิว
บัดดี้ ขึ้นเทคก่อน เปิด3
จะทำให้หายตื่นเต้น
จากตื่นเต้นกลายเป็นร้องไห้
เฮ้ยมันเป็นประสบการณ์
ไปที่ไฟไป
ต้องดอกกดเทคต่อ
ประเทศ กันดีกว่า
เอาละ เสียงข้างสนามทนไม่ไหวไปซัด
กูไม่ได้เอาแหวนมา
โคโคโคคีกันต่อ
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
ดากอนกับฮีโร่
สว่านของฉันจะทะลวงไปให้ถึงสวรรค์
หืม
นั่นมันกุเรลากันไม่ใช่
ยูทเวิร์ก
ต่อไปแล้วถ้าลวงไปให้ถึง
นั่นมันกุเรลากัน
พอเริ่มเล่นเดินออกไม่ยอมดูอะไรของมันวะ
เอ๊ะจั่ว 2
ร้อนวิชาพวกร้อนวิชาอยากไปซัดโคโคคีกันต่อ
ได้กินตุตุ
ตุตุนี่คือ
แพ้
เอ้ยใจเย็นใจเย็น เลือดอีกสัก20
โอ้ไม่แน่ไม่แน่ ว่าอะไรไม่ได้กันอะไรทีอยู่แล้ว
เคหนึ่งเกต ไล่สองเลือด
แพ้ได้แต่อย่ายอมแพ้เฮ้ย
จั่วสี่
นี่ เวทมนต์ของฉันคือการไม่ยอมแพ้ เดียวละหนึ่ง
เท่านั้นเหรอเหลี่ยมไม่ได้เหรอ
ได้ชาร์จฮิลเอ้ย ชาร์จฮิล จั่ว
นั่นมืออะไรน่ะ
ใช่มือเยอะ นับก่อนนับก่อน สี่ห้า ห้าโว อะไรต่อดี ได้ โมสาม
อืม อืมก็
เป็นไหนหมดว่า
อืม
เอ๊ะเอาตัวอื่น
เนี่ย ควักกระบี่ออกมา
กระบี่
กระบี่ที่ใจ แต่ถ้าเกิดอยู่ในมือใคร
ก็อยู่ที่คนนั้น
มันก็จะอยู่ในมือท่าน
โมสาม
เพื่ออะไรเนี่ย
สี่ห้า
คำคมไม่หา พาคนอื่นเครียด
หก
กระบี่คมๆไง
คมจัด
ชาร์จสองฮิวสองไม่ได้จั่ว ได้ต่อ
คือเขากะจะเอา action ให้หมดเลยอะ
ได้ ชาร์จฮิวจั่ว แล้วก็
ลงมือนะคม
ขุด drop ได้หนึ่งใบ ขุด แล้วก็นับหนึ่ง
ๆมี action ตั้งอยู่
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
มี action อยู่ตั้ง 12ใช้คุ้มๆใครใช้หมดเสียดายนะ
ยังไม่เจอ
ไม่มีเวทได้ใช้
ติดก่อน
มีแต่ monster
เฮ้ย
ถ้าโดนรอยทีก็จบเลย
อ้าว
เขาคงไม่เอาใส่รอยทีมาหรอก
ใส่ก็กี้แล้วฮะละเอียด
ใส่ไม่ได้ แล้วก็ ชาร์จสอง
การทำเยอะจังวะ
อยู่เกตที หู เศร้าเลย
ถ้าเมื่อกี้ลืมถามอะไรเธอมีล็อตด้วยใช่ไหม
มีครับมีข้างกอง
ไม่ใช่
วางไม่ให้เห็นแล้ว
ไบโอแลบครับไม่ใช่ร้อน
ฮะ
ไบโอแลบ
แล้วเราก็กรีด
นี่ โอเค
เขาบอกว่าโอเคแล้ว
แล้วสักพักก็ KO
เฮ้ย
ลำบากจัง
คนที่พูดน่าจะเป็นผม โอ้มาแล้ว ตัวนี้น่าคุ้นๆน่าคุ้นๆ
ใคร
ตัวนี้ น่าคุ้น
เข้า Attack เลย
มา
ๆมาเลยครับ ไม่มีอะไรทำเลย
Overdrive
โอ้โห
ทิ้ง
โอ้โห
กำไร 21.4% นี่คือราคา
ใช่ไหมครับ
pre-order
ลืม
ทีแล้วขายปกติไม่ 21.4% เนี่ย
โอ้ no โอ้ no
ถ้าจั่วเจอก็นั่นแหละ ชาร์จฮิล
พี่ผมว่าไม่แน่ว่ะ
จั่ว
ไม่แน่
อาจจะ
สอง
อาจจะรอดนะ
20หน่วย
อ้าว
แล้วก็ overturn ทิ้งมือหนึ่ง บวกคิตามดอกทัวแตกต่างกัน4 5 6 7 8
แต่ action ยังครับ
ลืมครับ
8 ขี
8คิ แล้วก็ไอ้นี่บวกอีกหนึ่งก็เป็นบวกทั้งสนามหมื่นกับคิ
สนาม
ใช่
8 ขี อันนี้8 ขีนี่ขีมาตรฐานใช่ไหม
ใช่
ยังรวมแล้ว
ถ้ารวมก็10 11
11 ขี
ถูก
เลย9
กลับบ้าน กลับบ้านเลย
โอเคตีแล้ว
อะไร11 ขีใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะ10บวก8โวลเป็น10แล้วก็บวก11ใช่11ขีด
โอ้โหแย่ละ แล้วมือเค็มจัด มีโอกาสตายสูง
Final
เอาละของงานมาแล้วละมันคืออะไรมันคืออะไร ทำอะไรครับ
ได้แล้วลูกพี่ action ไงพี่
เอ้ยลืมจ่ายไม่ได้
เอ้ย
อู้
เอ้ยรอดไป
ลื มเกือบ
เอ้ย
สับเกมไหมพี่
สับเกต
เกือบ
เกื
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้ว
อบ
เกือบแล้ว
เมื่อกี้คอมเมนต์
ไม่เรื่องเลยไม่เรื่องเลยไม่ดู action ไม่เรื่องเลย
ลื มดู action ล้ำเกิน
ไม่เรื่องปรับแพ้เลย
เฮ้ยนี่ชนะมากเลยนะ
ผ่าน
เริ่มจั่วครับ ชาร์จ and draw
ไหนๆเรา
เกือบคอมเมนต์รันแล้วนะ
มีชีวิต
เกือบแล้ว
ให้กระโดดโลดเต้นแล้วลุย
คำนวณผิดไปนิดนึงเพราะว่ามัน
คอได้ชักเจอรีบีครับ เจ็บหนึ่งเอ้ยจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ใช่ แหมจั่วได้ยิ้มเลยนะเมื่อกี้
ชาร์จ 2 เกต
โจทย์ได้ยิ้มเลยแต่ลืมดู
จั่วหนึ่งใบ
อย่าลืมอย่ากินนะ
คอตัวนี้ครับ skill เมื่อเข้าสู่สนาม search หากายเอ็นหรือดากอนได
ลูกค้าก็ไม่รู้
แล้วก็จ่ายพลังชีวิต2หน่วยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ช่องดอกมีอะไรมั่งวะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเลย
เอออโต้ข้างเบเกอรี่
โอ้โห
สามรอบมาได้อยู่แล้วฝืดซะงั้น
ได้อยู่
แต่เนี่ย
ปืดจะ
รู้ว่าพัง
ตีกลางครับ
คือออโต้มันเข้าหมายถึงว่าน่าจะแบบว่าเห็นอยู่ว่าเรียบร้อยสลายโต
โอ้เลยขึ้นเทคก่อน ชุบ ชุบชุบ
ขึ้น เขาก็จะออโต้ให้เลย
ชุบข้างขาวเทคข้างขาวขึ้น
แต่ถ้ามันอยู่ข้างในแล้วกล่องบี้ขนาด
ชาร์จฮิวจั่ว2
ของแม่ง2,000 กว่าบาท
ตอนนี้ตีน้องขา จบเทิร์นแล้ว
ดอ ชาร์จแอนดอ
ตาหน้าผมต้องจบให้ได้ถ้าตาหน้าผมจบไม่ได้แล้วก็ผมจบเลย
ใช้2เกต โอเค
ออโต้ไม่ต้องกลัว
จ่ายเลือด1โม2โมมอนไม่เกิน2ใบ
ของแบบว่าพังเลย
เลือกไม่โม
แกะมันถึงรู้ โอ้แล้วสภาพกล่องเงินขนาดนั้น
จั่ว1
อ๋อตีกลับมันเละอยู่แล้ว
โอเคแอคแท็ก
โหไม่เกินเลือกศูนย์ใบ
อะไรครับ
ขึ้น
กับส่งไม่เหมือนกันนะ คือตีกลับมันยัดรวมมาเลยไม่สนใจอะไร
เอเดน
ดีใจมาแล้ว
ยัดรวมใส่กระสอบ
โอ้โน
ตอนนั้นเชื่อแบบว่ากล่องเนี้ย
ลีเดียน
ลีเจียน
6-7 คนแล้วเนี่ยบาง
โอเค
สินค้าตัวนี้
แอคแท็กนะ
ครับผม
ตี เทคขึ้นเทคห้ามเคาน์เตอร์
ครับ
ทำลายเสร็จยิง2ฮิว2
ยิงสอง
ดับเบิลมอน
รอบหลังไม่ได้ไปนับ
ยิง2ฮิว2
โหย
ทริปเปิล3ขี
หนึ่งสองสามศูนย์แปะได้ตานี้ จนกว่าจะถึงเธอถัดไปของคู่แข่งการ์ดบนสนามเราไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำออกจากสนามไม่ถูกเลสโดยความสามารถของคู่แข่งและเราไม่สามารถเพลย์เกมนี้ได้
ไดอีฟนะไดอีฟนะ
ใช่ครับ
โอเค งั้นก็
รอบสองรอบหลัง
หนึ่งนะ
รอบหลัง
นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคจบเทิร์นทิ้งครับอย่าเพิ่ง
เหลือเกินนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ขาดอีก1
ตกลงว่าเดี๋ยว ตอบลูกค้ายังไงนะ ก็เดี๋ยวแล้วหาทางให้
โอเคเข้าเลย
หาทางโก
ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่าน
เริ่มจั่วครับ
รีแอคชั่นพอยต์กันได้ครับ
ชาร์จ and draw จ่าย3 gauge ครับ transform เป็นกาย NE ครับ skill เมื่อ transform ได้จั่ว2ครับ แล้วก็ turn ถัดไปคู่แข่งไม่สามารถจั่วการ์ดด้วยความสามารถการ์ดได้
ก็ชาร์จต่อได้ปกติใช่ไหม
ใช่ครับ call ตัวนี้ครับ จ่าย2 gauge ครับ เอาตัวนี้ลง drop แล้วก็ call RCE ครับ
สอง action นะ
ครับ
โอ้
เคาน์เตอร์ครับทำลาย RCE แล้วก็ทิ้งการ์ดใบนี้ลง drop
เออสาม
เดี๋ยวก่อนให้
แล้วก็ได้จั่ว2ครับ
อันนี้ก็เป็นสี่แล้ว กดให้หน่อย
โอ้โน attack phase ครับ
ขึ้นเทคก่อน
ครับ
บัตรเปิด5
เปิดห้าไปสาม
บอกอาจารย์นะว่า เลือกไม่ขอ ขึ้นเทค ขุดหลุม ข้างข่าวข้างข่าว ชาร์จคิวจั่ว2
นะจั่ว
จั่วนอก turn เพราะว่าผมใช้กดเทค
อันนี้มันจั่วต้อง turn คู่แข่ง
อ่า
ใช่
ตามนะครับผม
โอ้โหย
เมื่อเริ่มต้น attack phase ครับ
คม
call RCE โดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost แล้วก็ตัวนี้ RCE ไซส์ลดลงเหลือ0นะ
โอเค
การ NT ครับ all board รวมคนด้วย
รวมคนด้วย เท่าไหร่ตีเท่าไหร่
12,000เอ้ย15,000
มีเพนไหม
ไม่มีครับแต่ติดรวมคนด้วย
รวมคนด้วย กี่คิ
3 คีย์ครับ
โซกาดนะ
ลุกด้วย double ครับตี all board อีกรอบ
ตีออบอร์ดไฮโล เทคโล ชาร์จฮิวจั่วแล้วก็กัน3 damage
กันความสามารถหรือว่ากัน
แบบหนึ่งนะไม่ได้อ่านนาน
ตี
ความสามารถการ์ด ความสามารถการคู่แข่ง
แต่อันนี้มันสั่งโจมตีคู่แข่ง
ก็มอน ใช่ใช่ เท่าไหร่
3หน่วย
3 หน่วย
เดี๋ยวอันนี้กันใครบ้างในกันคน
กันพวกการ์ดที่แบบยิง damage แต่มันไม่ได้กันตี
อันนี้โดนตีแบบโดนตีแบบ
มันตีมอนใช่ปะ
โดนตีนะ
ตีเอาก่อน
ลุก triple ครับแล้วก็ ตัวนี้ตีครับ
แป๊บหนึ่งนะอะไร
สองคีย์ครับ
ขึ้นนี่
อืม
จ่าย2เลือด ชาร์จ2
เสี่ยวโดนตัดจบเฟสมากเลย
ขุดดำกับบัต อย่างละ1ใบ ลงช่องเลีย
ฮะลงช่องเรือ
ใช่
นานี้
มันเจอเรียกู
เป็นไซส์0
ครับ
โดยที่จ่ายคอคอร์ส ขึ้นดำขึ้นบัตก่อนจ่าย2จ่าย2เกตลงเป็นไซส์0แล้วก็ขึ้น
พรุ่งนี้เข้าตอนมืด
2ใบเข้าโซ
แล้วเราซื้อเคยซื้อของทางร้านพี่นะ พี่เปิด pre-order แล้วนะ ถึงยัง เลยคิดบริษัทปล่อยวันที่ 15เท่านั้นวันเดียว
อ่า ลุกด้วย double นะแล้วก็ตัวนี้ตี triple all board ครับ
สกิลย้ายเป้ามาตีดำ
ลูกค้าจะไม่มีสิทธิ์ซื้อ
โซ่
oh no
เรื่องอะไรเนี่ย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
หมดเหรอ
ตีดำครับ
อ๋องั้นต้องซื้อกับบริษัท
ไม่นะผมแพ้แล้ว ตีดำอีกรอบครับ
เราใช่ป่ะ บริษัทขายเอง
อืม จบ turn ครับผมแพ้แล้ว
ได้อันนั้นได้อีฟยื้อชีวิตมา
ใช่ครับแล้วก็หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว เราต้องไปโอเคจบเกม
เย้
โอ้โห ว่ารอยเท้าดุดันเนี้ย
มือเค็มปี
อ่ะ
รถเกลือคว่ำหน้าบ้านแล้ว
มีเรื่องผู้ชนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเราฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องคอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์ที่พวก พนันอะไรพวกนี้นะครับอย่าไปยุ่งอย่าไปกดอย่าไปอะไรนะครับ
อันนี้เริ่มหมดไปแล้ว
แล้วก็ เพราะว่าโดนทั้ง ช่องของร้านแล้วก็ของ KK หลายช่องอาจจะโดนกันนะครับ ยังไงก็ ช่วยกันดูแลกันด้วยนะครับอย่าไปยุ่งนะครับโอเควันนี้ อย่าลืมไปฟังกันก่อนนอนด้วย
อะไรอ่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
วนปากด้วย วนปากด้วย
นะ
วนปากด้วย
ต้องฝากด้วยครับโอเค ไปฟังก่อนนอนต้องฝากด้วย นะ
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย